ใจบางครั้งก็เป็นมารใจบางครั้งก็เป็นพาลบางการก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นเทวดาบางคราก็เป็นมนุษย์ต่ำสุดก็เป็นผีเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกไอ้เวลามันเป็นมารนี่สิมันไม่ใช่สร้างความดีนะมันคิดชั่วนี่นะเออเห็นไหมใจเนี่ยมันมีหลายอารมณ์นะมันเป็นมารก็ได้เป็นพาลก็ได้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้เป็นเปรตก็ได้เป็นผีเป็นสัตว์นรกก็ได้เนี่ยใจนะใจนะความคิดของตัวเองนี่แหละใจคนเราเนี่ยอารมณ์วันหนึ่งเนี่ยมันสับเปลี่ยนเยอะแยะไปหมดอย่างที่ว่าเนี่ยบางทีมันก็อารมณ์เสียเลยโกรธคนนั่นโกรธคนนี่โมโหเรื่องนั่นโมโหเรื่องนี้ขุ่นมัวเรื่องนั่นคนนี้มูสารพัดมันรบกวนไงจิตที่ไม่ดีเนี่ยมันรบกวนความดีไงอย่าให้มันเกิดใจบางครั้งก็เป็นมารเป็นพาลเนี่ยอย่าให้เกิดถ้ารู้ว่ามันเกิดระงับทันทีเลยโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาไม่ดีนี่แหละที่ว่าทางไปที่ว่าถ้าคิดไม่ดีเนี่ยมันจะเอาเราลงไปสู่สุดทางของพาลสุดทางของความชั่วสุดทางของความเสื่อมคือนรกไม่จบนะนรกนะกลับมาเกิดอีกก็มาทุกข์มายากมาลำบากมาเป็นคนจนอีกเพราะว่าไม่มีบุญต้นทุนก็มาสร้างใหม่อีกโยมโอ้แย่เลย